สวัสดีครับ ผมศักดิ์ระพีนะครับ Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดี วันนี้มาคุยสบายๆบ่ายวันเสาร์ใน อี พี ที่แปดนะครับ ว่าด้วยเรื่องมือใหม่นะครับควรปลูกเมล่อนฤดูไหนดีนะครับ ก็ มีคำถามจากเพื่อนๆมานะครับถามผมมาใน inbox นะครับว่า อยากลองปลูกเมล่อนนะครับแต่ว่าเป็นมือใหม่นะครับอยากจะขอเทคนิคนะครับที่จะทำให้การปลูกเมล่อนเนี่ยประสบความสำเร็จหรือขอวิธีลัดนั่นเองนะครับ ก็ วันนี้จะมาบอกวิธีการนะครับที่จะทำให้ปลูกเมล่อนสำหรับมือใหม่ได้ประสบความสำเร็จกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดติดตาม ช่องของ Little Farm นะครับทั้ง YouTube แล้วก็กดถูกใจเพจของเราด้วยนะครับ อ่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการปลูกเมล่อนนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ย วิธีลัดแต่มันไม่มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่า การปลูกเนี่ยเราต้องทำตามขั้นตอนปกตินะครับแต่ว่ามันพอจะมีวิธีที่จะทำให้ความเสี่ยงในการ ปลูกเนี่ยน้อยที่สุดได้นะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจนะครับจะได้ปลูกประสบความสำเร็จกันนะครับตั้งแต่ปลูกครั้งแรกเลยนะครับ ก็วิธีนั้นก็คือนะครับ ควรปลูกในช่วงฤดูร้อนนะครับเพราะว่าเมล่อนนะครับชอบแสงแดดนะครับในฤดูร้อนเนี่ยแดดจะจัดนะครับต้น จะเจริญเติบโตได้สมบูรณ์แล้วก็ดูแลได้ง่ายนะครับต้นแข็งแรงโตไวนะครับยิ่งต้นแข็งแรงเนี่ยจะต้านทานโรคด้วยและที่สำคัญนะครับฤดูฤดูร้อนเนี่ยนะครับการเกิดโรคเชื้อราต่างๆก็จะ น้อยลงทำให้การปลูกเมล่อนเนี่ยดูแลได้ง่ายนะครับอ่านะครับทำให้การขยายผลลูกก็จะโตดีนะครับลายสวยที่สำคัญที่สุดนะครับทำหวานได้ง่ายมากนะครับจะทำให้เมล่อนเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกฤดูร้อนเนี่ยเมล่อนเนี่ยจะหวานจัดลูกโตลายสวยกันเลยทีเดียวนะครับถ้า ปลูกในช่วงฤดูนี้นะครับแต่ว่านั่นแหละครับความเสี่ยงไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับมีเหมือนกันนะครับก็คือในช่วงฤดูร้อนเนี่ยนะครับ อาจจะมีปัญหาส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแมลงนะครับซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าฤดูร้อนเนี่ยนะครับ การขยายพันธุ์การเจริญเติบโตของแมลงก็จะดีไปด้วยนะครับยิ่งเราปลูกโดยในในโรงเรือนนะครับ ดูแลอย่างดีนะครับต้นโตสมบูรณ์เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวที่จะล่อแมลงนะครับเพราะว่าในสภาพแวดล้อมนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าเหี่ยวแห้งนะครับทำให้ แมลงศัตรูพืชเนี่ยนะครับขาดอาหารแล้วเราปลูกเมล่อนได้เจริญเติบโตสมบูรณ์เนี่ยนะครับเขาก็จะเข้ามาทำลายได้ง่ายแต่ว่าอย่ากังวลนะครับการปลูกเราก็มีวิธีการป้องกันกำจัดนะครับถ้าเป็นการปลูกแบบใช้ชีวภัณฑ์นะครับเราก็ต้องใช้เชื้อราบิวเรียเมทาไลเซียมนะครับเป็นตัวป้องกันนะครับกำจัด แต่ว่าอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ หน้าร้อนก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยจากเชื้อราโรคพืชเหมือนกันนะครับก็อย่างที่ อี พี ก่อนๆเนี่ยพาไปดู เรื่องการ ปลูกเมล่อนหน้าร้อนแล้วก็มีความเสี่ยงเกี่ยวกับเชื้อราก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้ชีวภัณฑ์นะครับก็ใช้ไตรโคโดมาสลับกับบิวเรียเมทาไลเซียมไปด้วยแต่ว่าความถี่ของไตรโคโดมาอาจจะน้อยลงก็ได้ด้วยนะครับไม่เป็นไรขึ้นอยู่กับตามสภาพขึ้นอยู่กับตาม พื้นที่ที่เพื่อนๆปลูกนะครับก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าต้องใช้ชีวภัณฑ์ในการดูแลป้องกันกำจัดทั้งโรคพืชแล้วก็แมลงจะทำให้การปลูกของเราเนี่ยปลอดภัยต่อคนปลูกและปลอดภัยต่อผู้บริโภคได้เหมือนกันนะครับ ก็ สำหรับ เทคนิคนะครับการปลูกเมล่อนนะครับ วิธีลัดนะครับ <laughs> แล้วก็เทคนิคที่จะทำให้การปลูกเมล่อนง่ายขึ้นสำหรับมือใหม่ก็คงจะมีเนื้อหาแค่นี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับในเพจ Little Farm นะครับก็มีบริการนะครับเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยนะครับแล้วก็ชีวภัณฑ์ในการดูแลทั้งโรคและก็แมลงต่างๆนะครับเพื่อนๆฝากดูในแท็บร้านค้าเราด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับคุยกันสบายๆบ่ายวันเสาร์ใน อี พี ที่แปดนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างแล้วก็เป็นแนวทางสำหรับ การปลูกเมล่อนสำหรับมือใหม่ ทุกๆคนนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้ไว้แค่นี้นะครับศักดิ์ระพี Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดีวันนี้ผมอยู่ที่ เกาะแห่งหนึ่ง ในทะเลอันดามันครับสวัสดีครับ